งั้นผมไม่ต้องตัดฉันตัดบ่อยทำเล็บเท้าให้หน่อยจะได้ไหม
อ๋อทำเล็บใช่ไหม
ใช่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 
ถอดรองเท้าเอาเท้าแช่น้ำเดี๋ยวจะทำเล็บเท้าให้
เฮ้ยทำเล็บเท้าทำไมต้องถอดรองเท้าเสียเวลาเปล่าๆตอนเอารองเท้ามาใส่
เอาทำเล็บเท้าต้องถอดรองเท้า
เห็นแก่อเจ้าเดี๋ยวจะถอดให้ เอาถอดแล้ว
เฮ้ยเอาเท้าแช่ในกระมังแล้วตักน้ำในถังใส่กระมังให้
เอา โอ้ยไปเอาน้ำล้างหัวมาใส่น้ำล้างเท้าแกรู้ไหมเล่ามันสกปรกจะตาย
ฮะอะไร เว้ยนางนี่เรื่องมากจังแล้วตักน้ำในกระมังคืนถังให้
เฮ้ย โอ้ยตักน้ำล้างเท้ามาใส่น้ำล้างหัว
เอาแกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันล้างให้
เอามารวมกันไม่สกปรกหรือ
อ๋อฉันไม่ถือไม่เป็นไร
แกไม่ถือแต่ฉันถือ
ก็บอกว่าฉันไม่ถือแกสบายใจได้
ทำให้ฉันก่อน
เฮ้ยทำให้ฉันก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะทำให้
บอกท